มาเถอะไม่เป็นไรหรอกเขามูลาไหนครับมันจะอย่าค่อยไปถามเอา
จะไปถามเขาทำไมวะ
เขาจะตอบไหมล่ะ
เผื่อพวกมึงสงสัย
ขอทาน
เผื่อพวกมึงสงสัยว่ากูไม่สงสัยมีมึงไงสงสัย มึงยังถามอยู่เลยว่าเขามุดมาจากไหน
กูสงสัยไม่กูถึงงงว่ามันมูโปยขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็มีลายเยอะแยะไอ้เหี้ยซ้ายขวา
มูซ้ายขวาแต่มัน
ป้อม
กูก็มีลายเต็มหลังเลยอะ ไม่ใช่ลายสักนะลายเกลื่อนทั้งนั้นเลยไม่ค่อยอาบน้ำ ใครสนใจสบู่
เฮ้ยไอเบียร์ต้องเปิด
สปอนสบู่เขาฮะ
โค้ดไอคอร์สโกหกไอเอิญน่ะได้เหี้ย
อะไรนะ
ถ้าอย่ามึงอย่าพายเอิญไปปล้นนะ มันสาวถึงมึงแน่นอน
เออไอ้เหี้ยกูบอกเลยแม่งจัดทอดแบบจัดทอดจัดๆนะคือคนไม่เกี่ยวแม่งก็ซัด ไอ้เหี้ยถ้าคือขายยานี่คือคนชี้ตัว
อ้าวไอ้เหี้ยเชื่อใจกันหน่อยดิวะ
โอ้แค่มึงบอกคนหนึ่งว่า
อย่าให้ GTA อย่าให้เอิญเป็นโจรนะอย่าให้มันขายยานะ
กล้องอ่ะมันให้โอนเงิน 3,000 มาให้เขาแล้วยูซีมึงเข้ายังวะ
เล่นดีเอได้กูขายที่ตำรวจจับ
เออ
กูพารวบทั้งกระบวนการเลยกูบอกเลย
เฮ้ยมึง ไม่เอารถไอ้นี่อ่ะไปเอารถดิ
ซ้ายมือ
Enemies ahead!
ซ้ายมือซ้ายมือ
ไปเอารถมาไปเอารถมา
เนี่ยครับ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 อยู่เสียงตายไปเอาให้ครับผม ไอ้เหี้ยจะต้องเล่นแค่วงนี้ใช่ไหมในตาเนี่ย <laughs> สามตาเดี๋ยวกูจะต้องเล่นแค่วงนี้ใช่ไหม แม่เจอกันไปเหมือนเดิมไปเบียร์ไป
โอเค
ไอ้เขาเราไม่ลง
โกโจด้วยไอ้เหี้ย
คือ
เขานะไม่ลงเขานะ
รอบนี้ไม่ต้องลงไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งก็ตกกับไม้อะ
เออ
I need a weapon.
ไม่ลงนะเขา
เออทำไมพี่มาร์กก็ว่างทำไมนะไม่เอาพี่มาร์กมาเล่นวะพี่มาร์กไม่หัดเล่นดิ
ไอ้มาร์คช่วยฟาร์มก็ออกเกมนะ
เออ
ไปบอกพี่บูนี่บอกมึงไปแก้วิธีปืนลั่นให้บูหน่อย
มันต้องเปลี่ยนว่ะมันต้องเปลี่ยนเซตใหม่เว้ย
มันต้องเซตใหม่หมดเลย เซตปุ่มใหม่หมดเลย
คนอะไรเดินไปลั่นทั้งแม็กแค่ยืนอยู่
เนี่ยพี่บอก
เรียบร้อย
บอก
วิ่งครับผม
เสียง เสียงอยู่ดีบอกเฮ้ยเราไปนิ่งๆนะเราอย่าเพิ่งเปิดจุด
แล้วประเด็นคือ map Sanhok ด้วยไง
เออเสียงบอกไปเราไปนิ่งๆนะไม่ต้องเปิดจุด โผล่มาทีเอาปืนกูลั่นว่ะ
แล้วลั่นไม่ใช่ลั่นไม่ดีฮะลั่นทั้งแม็กลั่นแบบไม่ใช่ลั่นบอทอะลั่นคนอะ
ผมชอบ ปรืด
เหมือนเกวันปุ่ม W ไว้ข้างๆปุ่มยิงก็ แต่ไม่น่ามีใครโวยอะไรเงี้ย
บอกพี่บูแน่จากทินทาพี่บู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเป็นคนพูดประเด็นก่อนเลย
เดี๋ยวกูจะตัดท่อนนี้ไปให้ ฟังหมดเลย
ก็คิดดูระหว่างพี่วูอ่ะพี่วูก็แบบเออพี่ผมคุยกันเล่นๆกับระหว่างบอยลอนดอนของกล้องอ่ะก็แค่นั้นแหละ
อุ้ย
ฮะ
กล้องก็ระหว่าง
เดี๋ยวแม่นี่คือ
ก็
เราพลาดพลั้งกันไม่ได้เราไปทั้งกระบวนการเลยของเราสามคน
<laughs> เออก็คือระหว่าง
คืออย่างน้อยนี่คือขึ้นหลังเสือแล้วคือลงไม่ได้แล้วตอนนี้
เออลงมาเสียก็กัดอะแค่นั้นแหละ บอกได้เลย
เดี๋ยว
ไม่ใช่การธรรมดาไงมึง
ยัดแม่เข้าวงจรไปแล้วสินะ
เสืออย่าเรียกว่าเสือกัดอะว่าเรียกเสือขยี้ขย้ำอะ ขนาดนั้นอะจริง ล่าสุดกูทะเลาะกับคนดูกูอยู่เนี่ย ไม่ไหวเลย
ด่าคนดูแก่เฉยอย่างสุดเนี่ยแม่สตรีม
เห็น หนุ่ม
เมอร์สาย dark
2,300 ครับผมขอบคุณดาว50 ดวงนะครับคุณไอซ์
ๆเห็ นหนุ่มๆ เห็นหนุ่มๆไม่ได้อ่ะจริงๆ นี่น้องมีน้องหนุ่มๆมากด support สงสัยน้องกลัวสั่นแล้วเนี่ยน้องกำลังสั่นกลัว ต้อนรับกันอย่างดี ใช่ไหมทุกคน
เออรถมีตรงไหนวะดูก่อนใครเจอ scope บ้างไอ้เหี้ยมี scope แต่ปลายปืน
ไม่มีปลายปืนกับท้ายเลยว่ะ
เออปลายปืนอะ
20 วิเอา
ลงรถแป๊บนึงไปเช็คลงรถก่อน
ขอฟาร์มเอ้ยอยากได้ปลายปืนกับท้ายอ่ะฮัลโหล ผมอยากได้ปลายปืนกับท้ายอะครับพี่
รถมีคันหนึ่ง ขอบคุณนะครับที่ดงนะครับขอบคุณครับ
ฮัลโหล มีใครฟังผมไหมครับ
เดี๋ยว
ตอน
สัก
กูไม่
นี้มัน
ครู่ครับ
เจอ
เดือดซะ แล้วน้องเข้ามาแม่งหน้าอย่างหล่อเลยว่ะเอิญ
ครับผมอวยพรให้ครับสักครู่นะ
หล่อหล่อกว่ามึงอีกกูบอกให้
จังหวะมุก
ไป อะไรอะ เกมกูโฟกัสเกมอยู่นะ
โอเค โฟกัสผมโฟกัสอยู่พี่ ผมไปกับพี่ซีเนียร์ครับ
ไปขึ้นเขา
เอาแค่เนินต่ำก่อนนะ เอิญ
เดินมึงอ่ะ
กูวิ่งมาเอารถกูวิ่งมาเอารถ
ไม่เตรียมรถให้พร้อมก่อน
ไปเลย
เมื่อไหร่มึงปาล์มมึงไม่เอารถไปด้วย
ออกเหรอ ขับไปเลยก็ขับไปก่อนขับไปก่อน รอแล้ว
Enemies ahead!
โอเคไปเลยไปเลยออกมาเลย
ช้าแล้ว ที่หลังอะเตรียมรถไว้ด้วยหรือเปล่า
โอเคครับขอโทษครับ
ทำอะไรให้มันรู้จักพร้อมบ้าง
ครับครับ
นะครับปาดขวาไปซ้าย
กูถามจริงๆ3เกมเราต้องจมปักอยู่กับไอ้นี่เลยปะวะเหมือนทำเลทองอ่ะกูบอกเลย
ต้องขยับไปอีกว่ะ
ไป เล่นฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น3คนมันกันง่ายกว่าตรงนี้
เออ
มาแล้ว
แล้วก็ดักเขาเบอร์ต่อ
จอดรถข้างล่างนะจอดรถข้างล่างนะ
บอกเบิร์บูทมาใหม่ดิกูอยากแก้มือ
อยากแจ้ง
แต่รอบนี้เขาบุกนะอย่ากูหลับ รอเวลคัม PW ดิ
Welcome
PW เวเคอีกแล้วไอ้เกมนี้
เออลืมบอกว่ามีสกา
เดิน ขอดู skin ปืนหน่อยดิ
ไม่ต้องมายุ่งกับกู แค่ skin มึงไง
เอาเกมค้าง
ทำหน้าที่มึงก็ได้ไอ้สัส
อันหนึ่งเกมค้าง
ดินกูดินก่อนนี้
อันหนึ่งนะครับทุกคน
เอาแบบให้มันขึ้นมาแล้วตะโกนคำว่าเฮ้ยรถก็ตายเลย
แต่เมื่อกี้ซีเนี่ยปิดเขาไม่ร่วงนะเห็นนะ
รถจอด สโคปกระเด็นไอ้เหี้ย
เห็นนะ
รถมาฝั่งกู
ตรงไหน เซอร์ไพรส์ได้ปะ
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นมันวนอยู่แถวเนี้ยมันวนหน้าเนินอยู่แถวมักหน้ามักส้มอ่ะตรงเนี้ย
รอเซอร์ไพรส์ได้ปะ โอเค
ที่เป็นเนินบ้านขึ้นมา
โอเค
ขับมาวน
แต่ไม่เห็นก็พอแล้ว
เรือมาปะ
หายไปแล้วเสียงหายไปแล้ว
ขมุดมุดซ้ายมาเปล่า ขมุดซ้ายมาจากอันนี้เปล่ากะเพราเปล่า
ดูเหมือนกัน
ส่องข้างหน้ากันหมดแล้วใช่ปะ
ส่งร้านเก่าอ่ะ
ได้
ส่องทางเดิมนะกล้องส่องทางเดิมใช่ปะจะได้ส่องหน้าให้
มึงแยกมึงคุยกันดีๆจะดู stream ยืนทับกันอยู่
เออเดี๋ยวส่องทางขวาฮะ กล้องดูให้ด้วยนะหลังเปิด
วงแรกเนี่ยนิ่งได้นะเงียบคนมาจั่วเอาคิว
อืม
ตรงมุมเปิดทางหน้าเอิญไม่เอิญดูอยู่
ปิดหน่อยนิดนึงก็ได้กล้องกูก็ยิงไม่ขาดขนาดนั้นกูก็เล่นนิ่งเหมือนกัน
ใช่เดินหน้าชิดมือเฉยไม่เดินชิด
เอาถ้าหน้าชิดมากูรู้อยู่แล้ว ถ้ากูบอกฝากกูมามึงก็จัดการตัวมึงเองแล้วกัน
มุดขุดดินลงไปเลย
มุมหลบหรืออะไรก็แล้วแต่ของตัวมึงเอง
เดี๋ยวมาคุยด้วยนะครับทุกคน ขอโฟกัสเกมก่อนนะ ตั้งใจเล่นก่อน ก็มีคูณ4เหลือปะ
ไม่มีสโคปเลย
เอิญมีคูณ4ปะ
กูใช้อยู่
จะปืนจานเหรอ ไม่ไรเดี๋ยวคูณ3ไปได้
กูมีสโคปมึงจะขายคูณสี่กูอีกเหรอ
ถามจริงกล้ องตรงเมืองมึงนี่ไหม
เย็นว่ามึงเป็นคนยังไงมีคูณ 3มึงไล่ไถ่คูณ4 เพื่อนเลยนะ
โอ้ ไอ้เหี้ยมีสโคปสามถ่ายคูณสี่กูอีก เท่
เอ้าก็ผมอยากเป็นอย่างพี่เอิญนะครับ
ทำตัว
เฮ้ย เถียงอินเกม
เฮ้ยมีมอไซค์มาฝั่งกู
ตรงไหนนิ่งได้ปะ
มันยิงอ่ะวนไปแกไม่ขึ้นไม่ขึ้น
พอเห็นแล้วเอิญรถมา
มีรถปะ มอไซค์ก็วนมาเหมือนกัน
เออรอเซอร์ไพรส์อยู่เอิญเอาดิ
รถมาแน่รถเอาแน่
โอ้โหมันโผล่มาเลยรีบยิงหน่อย
น้องไออีกแล้ว power อีกแล้ว เซอร์ไพรส์
จอ
มอไซค์จอดหน้ากูมอไซค์จอด
มอเตอร์ไซค์ต่ำ
ตัวเนตกูเนต
หน้ากู ปาเนตไปปาเนตไป
ตัวไกลมา
ปาเนตใกล้ก่อน
ไปขวาขวารถมาเหมือนกันนะ
เอิญโฟกัสใกล้โฟกัสใกล้ระวังระวัง
ปาเนตใกล้ก่อนปาเนตใกล้ก่อน
โอเค
เขาจะปาเนตกัน
รถซ้ายตัวหนึ่ง กันซ้ายให้
เนียนขวาให้เราเนียนขวาให้ เฮ้ยขวากูมา
ตรงไหนไอ้เบียร์
น็อก
น็อก
หินน็อกหินน็อก
เดี๋ยวตัวใกล้
ขวาไหนขวาไหน
สาม
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
Watch out!
เหลือหินอีกตัวหนึ่งหิน อีกตัว
ระวัง
Enemies ahead!
หนึ่ง
ซ้ายระวังซ้าย
ไปหลังกูมาหลังกูมาหลังกูมา
เอาดิเอาดิเอาดิ สอนกล้องสอนกล้องเอิญ
ซ้ายอยู่ตรงนี้
Watch out!
เนินกูเนินกู
ถอยมาสอนกล้องดิ
ถอยไปซ้อนเลยถอยไปซ้อนเลย
ตัวเดียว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 เบียร์เปล่า
ตัวไหนกล้องมาดิ
มา
มึงไปเอามึงไปเอา
เดินไหนเดินไหนได้กูไกล ใกล้โห
โอ้ยระวัง
ตัวเดียวก็แย่นะเย็ดแม่
บ้านแคบ
โอ้โหสามเอิญเจ็บมากตัวเนี้ย เฮ้ยมันน็อก
Enemies ahead!
มันน็อกมันน็อกมันน็อกคุณตี้
เดี๋ยวไกล โอเค
มันบวกกันบวกกันเดี๋ยวกูคานถอย
เดี๋ยวตรงไหน
เดี๋ยวกูได้
ตัวไกลตัวไกล ก็มึงคอเคลียร์หน่อยนะเว้ย
เดี๋ยวกู โอเคกูเห็นตัวเดียวไงกูไม่รู้
กล้องคากลับมาไอ้เบียร์คากลับมา
กูคานอยู่กูคานอยู่
รีบเล่นกับเบียร์เลย
กูบอกแล้วตัวขวาที่แรกกูได้ยินเสียง ดึงกูได้เอิญ
กลับมา
หลบดิหลบดิหลบดิ
กล้องออกไปจากหินนี้กล้อง
มึงระวังเนินบ้านหลังนะเว้ยบ้านมาฟ้า
บ้านคือ PW
ไม่บ้านไม่ใช่ PW บ้านที่อื่น
อ๋อตอนแรกมันมีเนินบ้านมาอีก
น็อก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 กิวี่น็อก
สวย
เนี่ย PW เหลือ PW เหลือซ้ายตัวหนึ่ง
มันอยู่ทางเนินบ้านเราอ่ะ
มึงปิดหลังหินไปยังปิดหลังหินให้กูยังพี
ปิดหลังหินไปแล้วตัวหนึ่งเหลือหลัง
โอเค
กิวี่น็อกไปแล้วกิวี่น็อกไปแล้ว
หินซ้ายตัวหนึ่ง
ล็อกตรงไหนกล้อง
ไปปิดกิววี่ดิ
ปิดยูวี่ปิดยูวี่ กล้องเสียงไม้เสียงไม้
ปิดให้ปิดให้
สวยสวย
เหลือซ้ายเหลือซ้ายเนินนี้น่าจะเนินนี้
เป็นเนินเก่าเรามานะ
เดินเคลียร์กูดิ buggy
นี่แหละถ้าเขาขับออกก็ต่อยนะ
เอ้ยอย่าโผล่ไปอย่าโผล่ไปเนินเก่าเรามา เนินเก่ามันมีที่จอดอยู่
ดูแล้วดูแล้ว
ระวังก็พออ่ะโอ้
โหยพอโหยพอ
หลังบ้านนะเว้ย
reset โอเค
ปั๊มยาเลยเสร็จปั๊มยาเลย
ฟังกูฟังกูหลังบ้านมาร์คฟ้ามา
โฟกัสทางเดิมโฟกัสเหมือนเดิมไม่มีใครยุ่งกับเราละ
เฮ้ยเนินเก่าเรามาเ
reset ดิ
นินเก่า
Enemies ahead!
โอเครู้แล้วเบียร์
เรามา
reset เลย
regroup เลย regroup คุมพื้นที่ที่เดิม
วงมันไปว่ะมึงเช็คบ้านส้มให้หน่อยดิ
คอยไปคอยไปรอกูก่อน
เออมึงเช็คบ้านส้มได้ปะล่ะถ้าอยู่ตรงนี้เยอะกูว่ามันนัวไปเว้ย
บ้านส้มมันเห็นไม่ชัวร์มันเห็นไม่สุดด้วยกูไม่ได้ส่องนานแล้วด้วย
มึงต้องออกขวาหน่อยเบียร์มึงต้องลงเนินออกขวาหน่อยเลย
ไม่ขวามันโล่งมึงฟังกูดิ
เอ๊ะ เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดู ให้
Enemies ahead!
กูโฟกัสหลังให้เอิญ
ระวังเนินเก่านะอ่ะให้กูดูที่อื่นกัน
กูไม่เห็นรถนะเบียร์นะ
ถ้าไม่งั้นมึงต้องที่บ้านมาฟ้าก่อนอ่ะ
เข้าได้นะเว้ย ไอ้ mark ส้มเนี่ย
มึงส่องมาฟ้าดิมึงส่องมาฟ้าก่อนมันปลอดภัยกว่า
ไอ้ mark ฟ้าก็ไม่เห็นรถเหมือนกันเบียร์ mark ส้มก็ไม่เห็นเหมือนกันนะเว้ย
งั้นไปมาฟ้าก่อนงั้นไปมาฟ้าเลย
ไป mark ฟ้าใช่ไหมโอเค
โอเค
เอารถลงมาเอารถลงมา
รับไปด้วยไอ้เบียร์
รับแล้วรับแล้วกล้องลงมาเลย mark ส้มไม่เห็นรถจริงว่ะเบียร์ทุกเหลี่ยมเลย
ไม่เห็นใช่ปะ
ทุกเหลี่ยมเลยไม่เห็นเลยไปได้นะอุ้ยเหี้ย
โอ้โห กูค้าง
กล้องต้องชนรถ
<laughs> กล้องชนดิ
เออชนกูไปด้วย
ไปมึงไปคันนู้นเลยเดี๋ยวกูดูให้
มาขึ้นมาขึ้นมา มึงแอบทางข้างๆบ้านฟ้าอ่ะกูแอบทางนั้นอ่ะ
เออ กูทิ่มหลังบ้านนะ
เจอต้องที่มันนะกูก่อนนะ
บ้านขวานะ
ครับครับชนเลยชนเลยรอล็อกอยู่
รู้ก่อนรู้ก่อน
เก็บรถเลยเก็บรถเลย
เงียบ
เก็บไว้ก่อน
เก็บรถเลย
เงียบ
เยี่ยมเยี่ยมเก็บรถเลย เอารถเข้ามาเก็บดีๆเดี๋ยวเสียจอดมุมนั้นอะ
มึงเหยียบเข้ามาตรงกลางนี้ก็ได้เนี่ย
Enemies ahead!
ให้เขาเปิด
นี่ไงปิดตรงนี้ไง
เขามันน่าจะเคาะเราไม่ได้กูว่าเขาไม่น่าจะ
ปิดแนบบ้านปิดแนบบ้านเบียร์ปิดแนบบ้าน
ไอ้นี่เหมือนกัน
ต้องหากล่องใหม่แล้วกูกอดหนึ่งด้วย
เดี๋ยวกูดูช่วยดู
แตกด้วย
กูว่าเขามันน่าจะลำบากเหมือนกันอะเขามันมั่วข้างบนอะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยมันเยอะเกินไปเขา มีกระสุนเขียวเยอะมากนะข้างบน ไม่มีเกาะป่ะบ้านกู
กล้องมีสกาบ้านกู
พอไม่ทันละกระสุนเขียวมีโอเค
เฮ้ยมีรถมาแถวบ้านเห็ด มีรถ buggy มาแถวบ้านเห็ด
เออได้ยินแล้ว
จอดเห็ดบน
จอด เห็นกี่ตัวเอิญ
กูเล่นชั้นล่าง
กูได้ยินเสียงแค่เสียง buggy เว้ยแต่กูไม่เห็นตัว
กู
มึงดักทำได้ไหม
ดูชั้นสองนะกูดูบันไดชั้นสอง
ไม่โฟกัสทางอื่นเลยก็ได้กูดูแล้วกูจะใกล้เองกูจะ
กล้องเล่นชั้นหนึ่ง
โอเค
แต่เขาไม่ขึ้นบันไดแบบเบียร์เขาเล่นหลังไงเดียว
ถ้ากูไปห้องน้ำนี่อ่ะกูยิงฟรีปะ
Enemies ahead!
กูไม่รู้ว่าเพื่อนเขามีกี่ตัวครับบนเยอะเปล่า
อ๋ออยู่ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
อย่าเพิ่งเสี่ยงเลยดีกว่า
กลัวไม่น่าจะเยอะว่ะถ้ามันไม่เยอะไม่เปิดหรอกมึงเชื่อกูดิ
งั้น เบียร์หาพื้นที่ต่อก็ได้นะ
เขาอยู่ชั้นหนึ่งมันก็ยิงไม่ได้อยู่ดีวะต่อยมึงเข้าไป
เออ
มักเหลืองมักเหลืองเป็นไง
เฮ้ยรถเราโดนตัดแล้วนะเว้ย โดนยิงอยู่
มีคันนึง
หรือว่าเป็นไอ้นี่วะ PW ตัวท้ายที่เหลืออยู่อะ
มึงถอยมาข้างๆกูได้ป่ะเบียร์
แป๊บนึงกูมาบ้านนี้ก่อน
มึงส่องมักเหลืองต่อก็ได้
กูมองไม่เห็นว่ะรอแป๊บ
เท่าที่เห็นพอแล้ว
มาร์กเหลือไปได้ปะล่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเหมือนบ้านนั้นมีว่ะ
โอเคโอเค
ถ้าไปมันต้องไปขวาทางกูมองไม่สุดอะ
เนี่ยมึงก็ดูมึงเห็น mark ส้มปะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
จากมุมมึง
ปืนกูลั่นไม่พักเลย
แต่จริงอยู่นี่ก่อนก็ได้เว้ย
แต่ถ้าไปมันส้มอ่ะมันจะออกยากหน่อยคือรถเราจะ
มึง มีเวลาคิดอยู่เบียร์มึงมีเวลาคิดอยู่
แป๊บหนึ่ง
ออกยากหน่อย
เฟสหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
เออมึงคิดไปเลยมึงมีเวลาคิดอยู่เฟสหนึ่ง
เจ็บมากเอ้าโอ้โหกูน็อก ไม่น็อกเฉย
เออ
PW ไม่เป็นไรแต่ได้ไว้ตัวสุดท้ายเดี๋ยวกูเล่นเออกูเล่นเอง
มึงล็อกไว้
เออเออ
กูล็อกอยู่ตัวสุดท้ายโดนจากบ้านเห็ดใช่ไหมล่ะเบียร์
เออบ้านเห็ดบ้านเห็ด
เออตัวสุดท้ายแล้ว
กูรอชั้นสองก็
แต่ถ้ามึงอยากปิด
กูคิดว่าตายไว้กูเลยปล่อยไอ้เนี่ย
ถ้ามึงอยากปิดเอาคิวปะล่ะมึงอยากปิดเอาคิวมึงหม่งแล้วเดี๋ยวกูล็อกหน้าต่างให้
เออเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิด
แล้วกูวิ่งตามเขาจะตาม buggy
เขาตาร์ท buggy ว่ะ
กูจะสเปรย์นะ
เออเออกล้องมึงขึ้นไปหาเอิญกล้องขึ้นไปนี่
Enemies ahead!
นะครับแล้วกูขึ้นไปก่อน
ขึ้นไปช่วยขึ้นไปช่วย
วงเรา
เฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยขึ้นเขาขึ้นเขาใต้เขาเดิม
โอเคโอเคแต่มึงจะปิด PW ไหมคนเดียวอะ
ฟังกูฟังกูรอเขาตัดออกยัง
ต้องปิดว่ะ
ไม่ออกไม่ออก
ถ้าปิดก็ต้องไปขึ้นครับ
ถ้าไม่ออกต้องปิด
งั้นมึงชนสองกูล็อกให้ได้แล้วกูเดินตาม
เอา มามึงต้องมาชนเอิญเดี๋ยวกูล็อกให้ไปชนไปชน มึงชนกับกล้องหมวกกูไม่มี
เอาหัวแล้วไปชนดิ
ไปไปไปกล้องไป
เอามา
มึงล็อกเลยงั้นนะ ออกตามเมื่อกี้ออกกล้องล่าไล่ไปไล่ไป
เบียร์ไปไอ้เออขับรถตามมา
ได้เลย
เจ็บแล้วโอ้โหกูหันไม่ทันว่ะ
เอาซ้ายเอาซ้ายเอาซ้าย
ตายกล้องพอกล้องกลับกลับกลับ
พอกลับนี้กลับนี้
เขามี
กลับมากลับมากลับมา
ในบ้านเราก่อน
กลับเลย โดน เล่นบ้านเราได้เดี๋ยวรอเข้าวงไปใต้เนิน
ครับครับ โอเคโอเคใต้เนินตรงไหนเบียร์มา
เดี๋ยวรอก่อนเราไปเล่นใต้นี้ได้เว้ย
รู้แล้วรู้แล้วแต่ว่า
I got supplies.
โอเคโอเคโอเคมาร์คฟ้าใช่ปะ
เออเดี๋ยวกูขึ้นห้องน้ำมาฟ้าก่อน
โอเคโอเค กล้องไม่ต้องเล่นบ้านเดียวกูก็ได้นะเว้ยกล้อง
ตอนนั้นกูมาเก็บ M4 ไอ้เหี้ย
รู้แล้วมึงเล่นแถวบ้านนี้ก็ได้นะเว้ยดูจากข้างล่างที่จะขึ้นมา ก็
Watch out!
มึงเตรียมสโมกดิมึงมีสโมกปะ
มึงงงปะ จากแถวนี้ทั้งหมดอะจากแถวนี้ทั้งหมดกล้องมาร์คส้ม
มีสามมีห้าลูก
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้เนี่ยมึงคุมให้หมดเลยกล้องคนเดียว
เติมมันก่อนเติมมันก่อน
ข้างบนกูเห็น 3นะเว้ย
แยกกันดูเลย
เดี๋ยวกูส่องพื้นที่ข้างหน้า
มุมกูอะ มุมกูมันดูบนเขาได้อะ
เดี๋ยวกูเข้า
คนอื่นไม่ต้องดูเลยเดี๋ยวกูเล่นให้
ห้องน้ำมาฟ้า ให้กูเนียนไปห้องน้ำก่อนปะล่ะรถมึงเก็บไว้ 2คน
ไม่ คนมันน้อยอะเบียร์ถ้ามีคนชนบ้านมันจะสู้ยาก
ไม่ ถ้ากูเนียนไปส่องได้นะเว้ยก่อนที่กูจะไปส่อง
แต่กู ถ้ามึงจะสอบมึงไปเล่นบ้านกูดีกว่าบ้านกูมันเห็น
ไม่หมายถึงว่ากูจะไปส่องพื้นที่ข้างหน้าว่าตรงนี้มันเป็นไงเว้ย ตรงแถวมาฟ้าเนี่ย
ตรงไหนมีคน
อ๋อกูเห็นหมดเลยมึงมาเล่นบ้านกูดีกว่า
ตรงไหนมีคนก็ส่องด้วยนะเพราะมันมี
ไอ้มาฟ้ามึงอะบ้านกูเห็นหมด
ถ้างั้นอ่ะอย่างแรกเลยมึงรับจากข้างหลังเราเนี่ยจากทางฟาร์มให้หมดก่อนเว้ยเพราะฟาร์มมันอยู่ขอบวง
ใช่ใช่
คงใจจริงจะจบเขาอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย แข่งก็เป็นเงี้ยดีเลยสัตว์เขากู
อะไรกับวะเนี่ย
ที่โวจบแม่ง
ได้กี่คิววะนับหน่อยดิกูสอง
กูสอง
สี่ละมึงอ่ะ
กูสองหกใช่ปะสองหมดทุกคนใช่ปะ
เอ อ
มีหกแต้มนะเว้ย
พอ
ถ้าวงไปอีกแล้วถ้ามันแน่นเกินไปก็ไป step สองก็ได้นะ
ไม่
บอกเฉยๆพูดเฉย
เชื่อกู ไม่ต้องพูด ไม่กูหมายถึงไงนี่มึงอ่านไหนดิ
ไม่ต้องพูด
อ๋ออ่านไปแล้วรู้แล้ว จะย่อยเฉยก็ได้
บอต้องพูด
ไม่แต่ผมมันไม่รู้ไอ้เนี่ย
ไม่ต้องพูด ฟังกู ไม่ต้องพูด
โอเค
ไอ้อะเหมือนมึงเซอร์ไพรส์ PW ตอนที่มึงบอกเตรียมเซอร์ไพรส์ PW ไอ้ขับรถมาเซอร์ไพรส์เลย
Hello guys
ฮัลโหล
Hello guys PW
บอกว่ามันต้องมาไอ้เหี้ยบอกเลย
MN นี่มินิดากอนใช่ปะ
เออกูงงนะมันมาคนเดียวเว้ย
MN ไม่ใช่นะเว้ย
ไอเอิญไอเบียร์ตัวนั้นมันขับ
M มินิ
ใช่ปะวะ
buggy มาเว้ย
ดากอนมัน MNDG เว้ย อะไรนะ
อ๋อเหรอ
เออ
ขับ buggy มาคนเดียวกูคิดว่าเพเวอร์ไงครับอ้อมมา เกี่ยวขึ้นไปนั่นแหละเต็มเลย
คือเม้นกูตอนนี้ไม่ได้มีโฟกัสเกมเลยนะว่าเอิญ เม้นกูจะชวนแต่งงานกับซับคนใหม่อยู่ โทรหาออร์แก
แต่วงบีวงบีวงบีแล้วบีแล้ว
ไนก็คิดดูดิ โฟกัสนะ กูไม่มียาน้ำแล้วนะ
มี6 ขวด
สวยก็เฮ้ยวงอยู่กับเราพอเลย
บวกเรา
พอเลยก็ขอยาน้ำหน่อย
เว้ย มา
ก็มึงปล่อยบ้านนั้นก็ได้นะเว้ยบ้านนั้นมันทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าคนที่อย่างนี้ไม่ได้ กูต้อง
ให้มันเล่นตรงนั้นไปให้มันเล่นตรงนั้นมันช่วยได้อยู่
ทำไมวะ
กูเอเคด้วยต้องเล่นใกล้อย่างเงี้ยเนี่ย
เอองั้นมึงก็รอนิ่งเซอร์ไพรส์นะไม่ต้องออกยื่นหน้าไปรับนะเว้ยกูช่วยได้ทั้งซ้ายทั้งขวา
สภาพออกแม่งหมด เฮ้ย กูนิ่งแหละ
ฟาร์ มมันก็ไม่มาเว้ยอย่างแรกที่มึงรับเลยเขา
ไม่ใช่ฟาร์มบ้านเนี่ยบ้านนี้มีคนปะมักเหลือง
มันมีเหรอวะมึงต้องโฟกัสเขาไว้กล้อง
เห็นปะ
ไม่มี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 มาร์คเหลืองไม่มีเลย
โอเคกูจะระแวงกูต้องระแวงของนั้นเออมันขับมาชนบ้านไง
แต่มึงต้องคิดไว้ตลอดว่ามันจะมาเว้ยมันมีสิทธิ์เล่นได้เว้ย
เออ
ถ้ามันมาเต็มที่จอดห้องน้ำกู
ถ้าคนมันย้อนรอยขวามันมาอยู่แล้วเว้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวกูบอก เดี๋ยวถ้าทางบนเขาไหลมากูจะบอกทางปั้นทางป้อมเหตุมานะ
กูดูทางฟาร์มนะ
เออ
ฟาร์มปล่อยกูได้นะปล่อย
ไม่ฟาร์มมึงไม่ต้องดูกล้องฟาร์มมันอยู่ในวง
โอเคงั้นกูอยู่นิ่ง
มันไม่ย้อนมาหามึงหรอกฟาร์มอ่ะมึงโฟกัสซ้ายอ่ะเดี๋ยวกูโฟกัสบนกับเอิญให้
มึงก็ขยับมาเล่นไอ้นี่ดิห้องน้ำดิกล้อง เพื่อช่วยกู ดูบนเขาไงยากตรงไหนวะ
Watch out!
เออ
ดูได้ตรงนี้ว่าในกูดูได้
ไอเบียร์ถ้ามึงแจมถ้าซ้ำได้ก็ซ้ำนะเว้ย
เออกูดู
ดูดคิวมา
กูยิงอยู่แล้ว
อีกูฉี่ไหม
มันมองไม่เห็นหรอกมันเป็นเนินต่ำบักกันเว้ย
โอเคโอเคไม่เป็นไร
เสียงแม่งโคตรน่าไปอีก แดนเลยวะ
30 วินะเว้ยคนเหลือ37นะ
สัญชาตญาณจีนายกูปรากฏตัวแล้ว วิ่งออกไปคิ้ว
มิดน็อกนะมิดน็อกนะ
แนวหนัก
ครับเต็ม
บนเขากูแบบบนเขามีตัวหนึ่งกูเห็นแล้วตรงนี้
กู
Watch out!
เออ
แต่ไม่ต้องโฟกัสมันไกลมันไกล
ไม่มึงโฟกัสก่อนมันใกล้มาเฉยๆ
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้ถ้ามา
มันต้องเคลื่อนมาอยู่แล้วเว้ยเพราะวง
มันมีที่เล่นของมันทั้งแผงเขาเลย
เออ
ว่าโอกาสชนเราน้อยถ้าแม่งไม่บ้า
มันน่าจะออกไดนี่ว่ะเอิญเนี่ยแถวนี้มันก็เล่นได้หมดเลยนะมึงดูมากูดิ
กูยิงไปเลยนะให้เขารู้
เออยิงไปเถอะ
โดนไป3 นัดเองยิงติดกำแพงไป
คือโอ้โห
โอ้โห
เหี้ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ห้องน้ำมันพอไหลเข้าไปได้
แป๊บหนึ่ง
จากฝั่งมึงเห็นไหมอะ ห้องน้ำตรงนี้ไม่มีมา
Watch out!
เฮ้ยเหมือนเห็นคนมาชั้นล่างหน้าต่างขวาสองดิ
ส้มอ่ะ
ตรงไหน
บ้านมาในบ้านในวงบ้านในวง
enemy ดิ enemy ดิล่ะ
อ๋อปล่อยมันไปก็ได้แต่วงเราต้องเล่นบนเขา
Marked a location.
ไม่กูไม่เห็นไงว่าคนหรือ
เหมือนเดิม
มา
อะไร
เดี๋ยว
ก่อนที่คนอื่นจะไปยึดห้องน้ำ
อีกรถอีกคันอยู่ไหนวะ
นี่มึงจอดไว้ข้างบ้านนี่ไงบ้านฟ้าไง
เดี๋ยวกูขับคันนี้ไปเอิญมึงไปคันนู้นเลย
รถที่คันอยู่ไหน
นี่
โหข้างบนมีคนเอิญ กูต้องเลี้ยวว่ะเออมันยิง
มีเต็มเลยใช่ปะ อาจจะต้องเล่นหลุมเราอะเบียร์อาจจะหลุม
เอาเหี้ย
เออ
ที่กูเล่นอะอาจจะต้องเล่นหลุม
สมองนะ
แล้วเล่นนิ่งอะ
มัน
กูอยู่ใน
รอขึ้นพร้อมวงปะล่ะ
แก่แล้วปะ
วงเว้ย กูอยู่ในวงกูอยู่ในวงตรงกูสวยมาได้มาได้
โอเคกล้องไปดิกล้องไปดิ
ข้างบนมันมาเหมือนกันว่ะมันจะมาหากู มันไปขึ้นข้างบนสูงว่ะ มันขึ้นบนหัวเรามันขึ้นบนหัวเราเออ
อ๋อกูเห็นแล้ว buggy ว่ะเบียร์ buggy
กูรอเนียนยิงฟรีอยู่เอิญ มันไม่เห็นกู
กูมาเลยมันจะเห็นแน่นอน
จะล็อกให้
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งกูน็อกว่ะ
แล้วต่อแล้วต่อ
สวยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวหน้า
ล็อกสองแล้ว
buggy เคลียร์
เจ็บแล้วกล้อง
ไล่เคลียร์เลย
Enemies ahead!
กูยิงเข้าหัวขาดนัดเดียว
สวยกล้องดึงได้ดึงได้
หมดปะ
หมดแล้วหมดแล้ว
แต่เบียร์ก่อนนะเบียร์ล้มสอง พอแล้วพอแล้วเฮียมกระปู
เออปูไว้ก่อน
เยอะไปไหน
ขึ้นนะเดี๋ยว
กันไว้ก่อน
โอเค
ขึ้นไปที่มันนะที่มันสวยกว่า
Enemies ahead!
เดี๋ยวเราค่อยได้แผงล่างเว้ย
ครับ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เล่นห้องน้ำคนหนึ่งถ้ากูปั๊มยา อย่าให้มันเข้ามานะเว้ย
เฮ้ยเบียร์นอกวงมีนะระวังมันมายึดก่อนมึงนะ
โอเค
เออกูได้ยินแล้วเดี๋ยวกูขึ้นไปเดี๋ยวกูขึ้นไป
ถ้าไม่ได้จริงๆอะหลุมกูอะไปเลย
เออ
ไอ้กล้องเดี๋ยวมึงขึ้นไปเติมเบียร์แล้วเดี๋ยวกูเล่นรถให้เดี๋ยวกูเอารถให้เอง
อืม
ต้องขึ้นมากูขึ้นมากูสองคนกูเคลียร์ของแป๊บกูเคลียร์ของแป๊บ
ไป เดินไปเดิน
เออแป๊บนึง
รีบขึ้นไปรีบขึ้นไปก่อน
เก็บ smoke ได้นะเว้ย smoke กันเนี่ยตรงนี้5ลูก
กูมีเยอะกูมีเยอะ
เดี๋ยวกูเก็บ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 
เฮ้ยข้างบนมันมา
กูขับรถไป
smoke กันมา
เขาก่อน
อย่าให้มันเข้าวงเว้ย
เออกูรออยู่ ต้องระวังอย่าไปลงฝั่งนั้น ยิงรถทิ้งเลย
เออตรงใกล้มีนะ เนินอ่ะ เออต้นไม้ออกงอกซ้ายมาเออทางนั้นถูกแล้วอย่าโผล่ขึ้นมาทางกู เออสมมติที่สมมติกันเนี่ย
มิดกับมิดเว้ย
กูต้องเก็บว่ะ
มิดกับมิด
มิดเหรอ
เออมิด MITH กับ MYTH เว้ย
ตอนนี้
กูสโมกเล่นของกูอยู่
เออ smoke หน้าเนินนะมี6ลูกอะเก็บได้นะเว้ยเพื่อเราต้องใช้เข้าวง
ดูแล้วดูแล้วเบียร์
มึงฟังกูโฟกัสซ้ายเลยซ้ายอยู่นอกวงเว้ย เดี๋ยวมันต้องมา
ดูแล้วกูมาเก็บเน็ตกูมาเก็บสโมก
เฮ้ยวงอยู่กับเราวงอยู่กับเราเล่นได้
ทำบังเกอร์แล้วเมื่อกี้ขับบังเกอร์ก่อน
เฮ้ยใต้ล่างมีคน smoke เก็บ airdrop เจ็บมาก
เฮ้ยกูตกเขาว่ะ ขึ้นไม่ได้ละ
ขวาขยับรถมา จะมาใต้เนินเรา
โอเค
มาใต้เนินเราแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
ปล่อยเล่นแค่นี้พอเราอะมันก็มาไม่ได้เว้ยมันลำบากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่หลุมใช่ไหมล่ะ
หลังต้นไม้มิด
โอเค กูเนต
ต้นไม้ต้นไม้ กูไม่มีเน็ตแล้วว่ะเน็ตแม่งอยู่ศพล่างสวย
เน็ตมีนะระวังน็อก
เจ็บเจ็บเจ็บตรงนู้นปลาเจ็บเจ็บตรงนู้นปลาเจ็บแฮกไปแฮกไป
แป๊บหนึ่งกูจะมกปิดด้านขวาก่อนกล้องระวังหน้าเนินมา
ไอเบียร์แล้วถ้ากูไปเล่นหินตรงนี้ได้ปะ
หินไหน
Watch out!
โอ้โหนอกวง
ได้ไม่ได้เลย มึง
ไม่
ถ้ามึงเล่น
ต้อง
ได้ใช่ปะ
มึงต้องรอเข้าพร้อมวงอะ
กันล่างเอิญกันล่าง
ถ้ามึงการล่างล่างมันจะไม่น่าขึ้นมาหรอกเว้ยกล้องล่างกว่ามันจะขึ้นหาเราอะมันยากเว้ย
ล่างมันจะขึ้นมาทำไมวะมันอยู่ในกลางวงเลย
โอ้โหกูล่วงเข่าเย็ดแม่
เดี๋ยวดอกไปเลย
เก็บของแป๊บ
เออมึงหาฟรีข้างล่างเลยหาคิวฟรีข้างล่าง
เอาเอิญมึงเก็บระเบิดไปหมดแล้วเหรอวะ
เออน่ะ
เฮ้ยเล่นได้นะเว้ยเอิญมึง
กูขอเล่นนะเว้ย
เล่นหิน
กูขอ
Enemies ahead!
เลยเอิญ
เล่นนะเว้ยกูขอเล่นนะ
เออ มึงเล่นเลยมึงเล่นเลย แต่ไม่ต้องออกไปรับเขานะเว้ย
รู้แล้วรู้แล้วอย่ากูนอนนิ่งกูเนต
เบียร์ขอน้ำหน่อยเบียร์
กูได้ยินเสียงแล้วอยู่หลังต้นไม้
อย่าน้ำน่ะเข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน เดี๋ยวเขาจะต้องสโมกมาหาเราเว้ย
กูว่าน็อกแน่นอนตาย
สวยไม่โคลตี้เอิญเหลือมิดมิดอยู่หน้าเนิน โอ้โหเย็ดแม่กูกดตะโขบ กล้องดึงได้
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ดึงได้ดึงก่อนได้
ก็กูเนียนอยู่กล้องกูปาตะโมไปแล้วชุบไปก่อนชุบอย่าเล่นอย่าเล่นเดี๋ยวกูเล่นเอง
โอเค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  ต้นไม้ขวาน็อกไปหนึ่งเอิญ
รู้แล้วรู้แล้วอยู่หน้ากูตัวนึง
Watch out!
โอเคเดี๋ยวกูโฟกัสเอิญต่อนะเบียร์
เอิญมึงลุกเอ้ยกล้องมึงลุกก่อนเอิญหลังเอิญหลังมา
โอ้หลังนอกวงว่ะ
Watch out!
กล้องตัวขวามาตัวขวามา
กูโดนนอกวงเหรอไอ้เหี้ยแล้วตัวหน้าใกล้กูน็อกไปแล้ว
เออขวาตายขวาตายตัวยิงกูตายแล้ว
ต้องวงตายต้องวงตายต้องวงตาย
โอเคโอเคโอเค
เหลือหน้าเนินกูหน้าเนินกูมาฟ้า
เฮ้ยมึงไปดูข้างหน้ามึงไปยิงข้างหน้ามันแจมกันอยู่
ข้างหน้าบวกอยู่
ตีสุดท้ายสองตีสุดท้าย
ขวาขวาเคลียร์
ขวากล้องขวาไอ้เดียวในหลุมในหลุม
ไม่ใต้ตีนกู น็อกน็อกเอ้ยไม่น็อกไอ้เหี้ย
ตาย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  มิเนียป้าเบียร์
เจ็บเนินต่ำเนินต่ำรอค่อยไปค่อยไปวงเราวงเรา
ไกลๆ เฮ้ยวงมึงเล่นช้าเล่นช้าเล่นช้า
โอเคโอเค
เหลือ3-2 3-2เบียร์หาคิวฟรีไป 3-2
ไม่เหมือนโคลตี้เว้ยไม่ใช่3-2เว้ย
มีแค่3-2กับ2-2 1 2-2-1
กูได้ยินเสียงตัวไกลตัวหนึ่งมึงเงียบก่อนเอิญ
แถวหิน
แต่เนิน มีเนตปะจบใครมีเนตบ้างวะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ตบกูปาหมดแล้ววะมึงใจเย็น2-2-1กับ3-2กับ3-2แค่นั้นแหละ
ถ้ามึงจะสโมกปิดต้องสโมกปิดหน้ามันเว้ย
หลุม หลุมเหมือนสองนะไอเบียร์
หลุมมันสองแน่นอนกูว่า
อันหนึ่งเรา
ใจเย็นใจเย็นต้นไม้มึงอ่ะเล่นได้ถูกต้องปะ
วงก่อน
ต้นไม้ขวาเล่นได้อยู่แต่ขวากูไม่ได้เช็คกระดิขวาเนินเนี้ย
เออ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มึงมองก็เห็นแล้วดิ
งั้น มองขวากัน
มันบวกกันอยู่ตรงนู้นนะมันอยู่ตรงนั้นกันหมดละเบียร์
เอ้ยมันบวกกันมันบวกกันทั้งนั้นน่ะกูลงมาเนินต่ำก่อนกล้องเนินกูเล่นได้เพื่อนมึงค่อยมาค่อยมาพร้อมวงกู
บอกนะโอเคโอเค
กล้องเดี๋ยวกล้องเดี๋ยวกูบอกอะไรเดินมึงวิ่งออกขวาไปสุดๆนะเบียร์เฮ้ยกล้อง
เออเดี๋ยวกูบอก ไอเอิญมึงฟังกูมึงรอ control ไอเอิญเอ้ยมึงรอ control ในกล้อง
รู้แล้วรู้แล้วกูดูอยู่ กล้องเดี๋ยววิ่งออกขวาไปสุดนะเว้ย5 วิมึงวิ่งกล้องอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่ดูพื้นที่ก่อนดูพื้นที่ไว้
5 วิโอเคโอเค
แต่กล้องมึงเข้าวงมาเลยก็ได้นะเว้ย ปล่อยเลยเข้าวงมาเลยเอ้ย
อ๋อรู้แล้วหินไกลเบียร์
กล้องเดินกล้อง
ประมาณ
เข้าวงกล้อง
Watch out!
หินไกลอะปล่อย
เข้าวงไม่ต้องโฟกัสแล้วเข้าวง
มึงเข้าวงก่อนตรงวงไม่แอบได้อยู่กล้อง คอยวัดหน้าหลุมกัน
รถหินไกลก่อน
เออเดี๋ยว
อย่าซ้อนลายอย่าซ้อนลายอย่าซ้อนลาย
ถ้าหินไกลตายอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นหน้าเนินยิงฟรีเห็นปะต้นไม้กล้อง ขยับมาต้นไม้นี้
Enemies ahead! Marked a location.
ได้แล้ว
ปล่อยให้มันบวกกันกล้องเราไม่ต้องไปยิง
ดูแล้ว
คุณตี้ชัวร์ใช่ป่ะเบียร์
เออคุณตี้ชัวร์แน่นอนวิ่งแล้วกล้อง
โอเควิ่งแล้วหนึ่ง
หลังต้นไม้ กล้องแจมกล้องแจมมาชิด
น็อกแล้วสอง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 ต้องวัดใจ
มา รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
เบียร์ไวไปหน่อยกล้องกำลังตามไปอยู่
เนื้อต่ำกูรอเราได้เปรียบ เนื้อเราได้เปรียบ
สองตัวอยู่สองตัวเลย
มันเดินได้ สวยกล้อง
สวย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 
สวย
วู้ฮู้
ทันเลยกูเฮีย
ไอ้กล้องไปยิงใครมา9 ตัวไว้สัตว์
กูไม่รู้ยิงแรง
โคตรโหดเลย
กี่คิววะเนี่ย
กูรอให้มันหันหน้าไปหามึงเว้ยกูเลยสแนปไอ้เนี่ยว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยชุดแรกอะถ้า
กี่คิววะ 13 17
ช่ำๆหน่อยอะ